ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
ฟันธงราศีช่วงนี้ชาวราศีมังกร ระวังอุบัติเหตุเร่งสร้างบุญ ไปดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีมังกรเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีมังกร พยากรณ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว โคจรอยู่ในราศีกุม ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีที่แล้ว ได้อยู่ไปสองปีครึ่ง เจอกับดาวอังคารที่ยกมาสัมพันธ์ ตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมา แล้วอยู่ไป สี่สิบห้า วัน ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่กรรมวิบาก มักมีอุบัติเหตุเพศภัย นานาประการในช่วง สี่สิบห้า วันเท่านั้น ต้องระวังมีด ของมีคม กระเป๋าสตางค์ ของมีค่า บัญชีเงินของตัวเอง เพราะดาวคู่นี้เจอกันในเรือนการเงิน และนำหน้าดวงชะตา ดาวเสาร์และดาวอังคาร จรอยู่ราศีกุม จรอยู่ตรงหน้าพอดี เรื่องเบาที่สุดก็คืออาจจะมีอุบัติเหตุเกิดต่อหน้า คนยิงกันต่อหน้า รถชนกันต่อหน้า บางทีไม่ใช่เรา แต่ก็ต้องไม่ประมาท ดาวพฤหัสบดี โดดเด่นตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปีที่แล้ว ถึง สามสิบ เมษายนปีนี้ ชาวราศีมังกร จะต้องสร้างบุญกุศล เป็นมหามงคลโชค เป็นมหามงคลชัยคุ้มครองตัว มงคลเสริมชะตา ช่วงนี้ต้องหาตะกรุดเบี้ยแก้พระศักดิ์สิทธิ์ เช่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงพ่อเงิน บูชาท่านติดตัวจะทำให้นิรันดร์อันตรายทั้งหลาย ทั้งปวง จากร้ายจะกลายเป็นดี พระทั้งสามองค์เป็นพระอริยสงฆ์ที่แผ่บารมี คุ้มครองคนที่ศรัทธาท่าน หาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ ดวงดีติดตัวไปสักการะพระราหูสีภาค ภาคเหนือที่คณะสะดือเมือง วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน ภาคอีสาน วัดศาลาลอย จังหวัดนครราชสีมา เชิญร่วมเขียนแผ่นทองอธิษฐาน เพื่อร่วมบุญ เททองหล่อย่าโม และพระชัยประจำเมืองโคราชเร็วๆนี้ ที่หน้าวัดศาลาลอยกลางเมืองโคราช ภาคใต้ที่วัดนางพระยาจังหวัดนครศรีธรรมราช ภาคกลางที่ลานเทพวัดเจ้าอาม แล้วก็ไปสรงน้ำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่วัดเจ้าอาม ที่ได้จัดให้สรงน้ำพระตลอดเดือนเมษายน นี่คือสิ่งที่จะเป็นมหามงคล คุ้มครองตัว และอย่าประมาท ตั้งสติให้ดี อย่ากลัวเพศภัย และฟืนไฟต้องระวังป้องกัน มีถังดับเพลิง มีอุบัติเหตุ ช่วงนี้ต้องระวัง อย่าประมาท และคุณจะพ้นโพยภัยค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ